中継白帝拳。
天差残月。
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave souls อีกเช่นเคย เช้านี้เป็นอากาศที่หนาวมากเลย ไม่รู้ลมหนาวมาจากไหน อาจจะมีการประหยัดน้ำกันนิดหน่อยในเช้านี้นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวเซนนะเขียว ตัว drop น้ำหอม เอ้ยไม่ใช่น้ำหอม ตัว drop หยาดน้ำนะฮะ ของสีเขียว ตัวสีเขียวที่ drop หยาดน้ำสีฟ้านั่นก็คือเซนนะนะฮะ หนึ่งในตัว drop หยาดน้ำเซนนะเขียวเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามีดีอะไรบ้างนะ เซนนะเป็นยมทูตครับสังหารอารันคา จริงๆในเนื้อเรื่องเป็นยมทูตหรือเปล่านะเหมือนเป็นวิญญาณอะไรสักอย่างมากกว่านะในเนื้อเรื่องนะฮะ อันติติดแผลฉกรรจ์แผลฉกรรจ์นี่เป็น สถานะที่ดีพอสมควรเลย ลิงก์ลดคุณทำท่าโจมตีแรง 12% ครับ เลือด 1,117 เป็นสาย SP นะ พลังโจมตี 646 ป้องกัน 354 critical 359 แล้วก็ SP 811 ไม่มากไม่น้อยฮะสำหรับตัวนี้ ไม่ใช่ตัวสังเวียน การโจมตีเป็นท่าโจมตีไกลทั้งหมด และการโจมตีมีโอกาสติดสถานะแผลฉกรรจ์ทั้งหมดนะฮะ Ability เพิ่มความเสียหายท่าโจมตีปกติ 20 แรง 20 ไม้ตาย 40 ลด cooltime ท่าโจมตีแรง 12% และ drop หยาดน้ำธาตุความเร็วหรือว่าสีฟ้า 17% เท่านั้นเอง เพิ่มฮิตท่าโจมตีแรงบวก1ครับ ฟ้าเวลาติดสถานะผิดปกติบวก2วินาทีจำนวนหลบฉุกเฉินบวก1ยกเลิกการศัตรู มีฮิตบวก1ความเสียหาย 20 แล้วก็มี SP ของเขา ก็แรง แรงอยู่แต่แรงไม่เท่าไหร่นะฮะแรงพอตัวแรงนิดนึง เหมือนตัวปกติทั่วไปไม่ได้แบบมีพิเศษอะไรมากมาย ถ้าเราเอาไปเทียบกับ อิจิโกะอะไรพวกนี้จะเห็นว่ามันต่างกันเยอะเลยนะ เพราะอิจิโกะมี ฮิตมีอะไรนะก็ไม่รู้นะมี อย่างอิจิโกะม่วงอ่ะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราไปดูรูป art กัน
私は
คนมองว่าเธอเป็นยมทูต แต่ตัวจริงของเธอนั้นคือไข่มุกดวงจิต ร่างรวมความทรงจำมากมาย เธอถูกพาตัวมายังหุบเสียงร้อง โดยดาร์ควัน ดาร์คคือตัวไหนวะ วันที่วางแผนทำลายโลก แต่ก็ยืนหยัดไปด้วยกันกับอิจิโกะ มันเป็นภาคพิเศษนะครับ เอ้ยเป็นภาค movie อะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถือกระบองคล้ายๆพระถังซัมจั๋งเลยแฮะ เดี๋ยวเราไปดูการใส่ของกันครับ ตัวนี้เบิกเนตรเป็น SP นะครับ จริงๆผมจะเบิกให้เต็มแต่เผอิญลืมฟาร์ม เดี๋ยววันนี้ต้องฟาร์มก่อนนะ แล้วก็เนื่องจากเป็นสาย SP แต่ว่าไม่ค่อยแรงมาก อาจจะต้องใส่พวกฟาร์มแรงเข้าไปด้วย ลิงก์ตัวละคร อันนี้ผมยังอยู่กันที่ ID รองอยู่นะ ยังไม่ได้กลับ ID หลักเลย วันนี้วันอาทิตย์แล้วด้วย สงสัยต้องรีบหน่อย แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันรีวันอาทิตย์หรือเปล่าด้วยนะ นี่ไงครับ ลด cool time ถ้าโจมตีแรง 12% แล้วก็ความเสียหายถ้าโจมตีแรง 16% ลด cool time ถ้าโจมตีแรงอย่างละ 12% ID รองผมอาจจะไม่ค่อยมีอะไรแรงๆนะ ก็เลยนี่ไง ใส่เป็นอิจิโกะเขียว เพราะเขามีทั้งลด cool time ถ้าโจมตีแรงและความเสียหายถ้าโจมตีแรงไปในตัวนะฮะใส่เป็นลูเคียก็ได้ อย่างนี้แหละครับ เพิ่มความแรงแล้วก็ลดเวลา skill ด้วย เครื่องประดับก็ใส่ไปทาง SP พวกยมทูตหัวหน้าหน่วย เอ้ย พวกยมทูต สังกัดยมทูตอะไรประมาณนี้นะฮะ ครกตำน้ำพริก มาแทนกีตาร์เลยนั่นวิญญาณ30ไอดีนี้ของแบบไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นะ ใส่เป็นอันนี้ก็ได้ เพราะว่าคุณสมบัติที่2บวกแรงดันวิญญาณเยอะดี เดี๋ยวเราไปดูการเล่นการออก skill ของเขากันครับ ผมจะเอามาเล่นเป็นด่านที่เขาทำมาเพื่อตัวนี้ดีกว่า นั่นก็คือด่านที่ว่า drop หยาดน้ำนะฮะ เนื่องจากเขาเป็นตัว drop หยาดน้ำ โอเค ดรอปหยาดน้ำสีฟ้า 17% ถ้างั้นไปลุยกัน เซนนะ การโจมตีธรรมดาเป็นการโจมตีไกลนะฮะ โจมตีเป็นแบบพายุเลย มุดดินซะด้วย ใครจะเอามาฟาร์มด่านร่มต่อสู้ธรรมดา เอ้ยไม่ใช่ร่มต่อสู้ ไอ ฝึกฝนและเสริมพลังธรรมดาก็เอาโจมตีมุดดินมาด้วยนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหงุดหงิดเอา ท่าหนึ่ง โอ้ ท่าหนึ่งไกลมากครับ ลักษณะตรงมาด้านหน้าแล้วก็ไกล ท่าสองกลมๆดูดๆด้วย กว้างอยู่พอสมควร นะฮะ ท่าหนึ่งไกลมาก ท่าสองกลมๆดูดๆอยู่ข้างหน้าฮะ แล้วก็กว้างพอสมควรด้วย โอ้ ท่าสาม เหมือนจะทั่วแมปนะ ท่าสาม เดี๋ยวเรามาโจมตีอยู่ไกลๆดีกว่า กว้างพอสมควรแต่ว่าไม่ถึงกับเต็มหน้าจอนะ อันติฮะ เป็นไข่มุกวิญญาณแล้วทำไมถึงจำลองเป็น ยมทูตได้เนาะ เอ้ยผมก็ยังงงอยู่นะเนี่ย สงสัยต้องกลับไปดู The Movie ใหม่ซะละ แรงอยู่นะฮะสำหรับตัวนี้ พอใช้ได้เลยเล่นได้เลย ใครที่เห็นไอดีลองผมก็อาจจะสังเกตเห็นผมไปลงเล่นบ่อยอยู่นะ ลืมเอาเพื่อนออกว่ะ เพื่อนเป็นไอเซนด้วย อย่างนี้ไอเซนทีเดียวตายหาย โอ้ อันติก็ใช้ได้ครับ แต่จริงๆแรงไม่แรงมันอยู่ที่เราใส่ของด้วยนะ ดูดีพอสมควรสำหรับเซนนะตัวนี้นะสำหรับใครที่ คิดว่าจะเอาตัวนี้ไปฟาร์มหยาดน้ำดีไหมผมก็คิดว่าเอาไปเลย เอาไปได้ แต่ถ้าเรามีพวก drop 30% อ่ะ ผมคิดว่าเอาตัว drop 30% ไปก่อนนะฮะ เพราะว่าเซนนะมัน drop 17% เราเล่น2ตาเราอาจจะเทียบเท่ากับ 30% เนี่ยมันก็แบบน้อยไปเนาะ ถ้ามีตัว drop เยอะก็ใช้ตัว drop เยอะก่อน แต่ถ้ามันเป็นโบนัสใน raid boss หรืออย่างเงี้ยก็เอาไปเล่นได้นะฮะ โอเคงั้นก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ